ก็ วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งนะที่ผมว่าชาวโคกหนองนาเราเนี่ย คือแบบ คือมีความสุขอะครับแม้กระทั่งพวกผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำโคกหนองนานะ แต่ก็มีความสุขกับคนทำนะครับไปเข้าอบรมหลักสูตรมาเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ทำแต่ว่าก็เอาไปประยุกต์อยู่บ้าง นิดหน่อยนะครับเพราะว่าที่บ้านไม่มีบ่อแต่ของผมมีห้วยอยู่ข้างบ้านผมก็ไปดึงน้ำจากห้วย ขึ้นมาปลูกที่นี่ผมก็เลี้ยงกันแหละผมเห็นผักหวานละเพราะว่า <laughs> เพราะว่าต้นแคเนี่ยเขาไปปลูกไว้ให้เรามันโตแล้ว ทีนี้เคย เคยมีเขาเรียกว่ามีทฤษฎีหนึ่งที่เขาคุยกันนะว่า เอาผักหวานไปปลูกใต้ต้นแคเนี่ย มันจะดีเพราะแคมันเป็นเหมือนใน พืชบำรุงดินอยู่แล้วเนาะ ก็อย่างนี้ครับพวกเราครับผมว่าทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ ที่จังหวัดชัยภูมิโดยเฉพาะทีมงานโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนี่ เราอยากเห็นมาหลายปีแล้วนะครับคือ สิ่งที่พวกเราได้มีโอกาส รวมกลุ่มกัน นะครับหลังจากทุกคนมีบ่อมีอะไรได้งบประมาณไปทำเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อรวมกลุ่มแล้วนะครับได้มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปช่วยเหลือกับคุณตามแบบที่ท่าน ต้นฉบับของพวกเราท่านบอกเลยว่าครับว่าพอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็น บุญทานขายไข่ใช่ไหมครับ อ่าบุญทานเก็บออมขายไข่อะไรประมาณเนี้ยเก้าเก้าบันไดเก้าขั้นน่ะที่พวกเราไปเรียนมา พวกเราก็เขาเรียกว่าอะไรครับหนึ่งถ้าย้อนไปนิดนึงเนาะทฤษฎีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันเป็นนามกระทำนะ ถ้าเราย้อนจริงๆเนี่ยคือมัน มันจับต้องไม่ได้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พวกเราท่องสามห่วงสองเงื่อนไขอะไรเงี้ย มันคือนามกระทำ แต่ทฤษฎีใหม่เนี่ย คือ รูปกระทำ คำว่านามเนี่ยคือมันจับต้องไม่ได้แต่ทฤษฎีใหม่เนี่ยครับ กว่าจะเป็นทฤษฎีใหม่เนี่ยกว่าจะเป็นทฤษฎีเนี่ยคือเขาเอาไปปฏิบัติมาแล้ว ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกปฏิเออถ้าทำแบบนี้มันเป็นแบบนี้ถ้าเอาปุ๋ยใส่อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ถ้าทำแซนด์วิชแล้วมันจะเป็นอย่างนี้คือเขา เขาคือเรียกว่าเขาเอาไปทำมาก่อนทำทำจนออกเป็นทฤษฎี พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่าน บอกว่าทฤษฎีใหม่ของท่านเนี่ยแต่ก่อนถ้าถ้าเราจำได้ก็คือสามสิบสามสิบสามสิบสิบ คือท่านไปลองทำมาก่อนนะครับว่าเออมี ที่นี้เอาไปทำนี้สามสิบส่วนอันนี้สามสิบส่วนนี้สามสิบส่วนสิบส่วน อันนั้นเป็นทฤษฎีใหม่ นะครับแต่พอพอเรามาทำโคกหนองนาเนี่ยเรามีต่อนิดนึงว่า ประยุกต์เห็นไหมครับคือทฤษฎีใหม่ถ้าถ้าถ้าทุกคนมีที่สมมติว่าจะไปทำสามสิบสามสิบสามสิบสิบเนี่ย บางคนก็มองถึงที่สิบไร่หนึ่ง บางคนก็มองถึงที่ร้อยไร่สามสิบไร่อะไรเงี้ย เอ้กูมีที่อยู่ ไร่เดียวกูดีเฮ็ดได้หรือ จะไปสามสิบสามสิบไปขุดยังน้ำได้สามสิบ มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าประยุกต์สู่โคกหนองนามันก็เลยกลายเป็นตั้งแต่ว่ามีที่เท่าไหร่มันก็ทำได้ อ่าเราเราเรามาวางแผนว่าเอาไร่หนึ่งไป แต่ว่าที่งานหนึ่งก็ทำได้นะครับ ผมเคยไปเจอตอนสมัยที่อยู่บึงกาฬเนี่ยผมเจอเด็กไอ้นั่นเป็น Young Smart โอท็อปเอ่อ Young Smart ของของเกษตรอ่ะ แต่ว่าเขาก็ไปเอาทฤษฎีใหม่มาประยุกต์เหมือนกัน ที่แค่งานเดียวแต่ว่าเขาปลูกแบบเนี่ย แล้วไปถามดูรายได้เขาเขาบอกว่า เดือนหนึ่งเขาได้ประมาณสี่ถึงห้าหมื่นบาท เราก็ไปดูว่าเขาได้จากอะไรบ้างนะครับ พอต้นไม้อย่างงี้ปุ๊บเขาตอนเนี่ย เขาจะเริ่มตอนพัน กิ่งไม้ เอาไปวางขายตลาดแถวริมโขงมันจะมีตลาดเสาร์อาทิตย์อ่ะ อ่ากิ่งตอนไปได้ อ่าอย่างที่พี่แกมาแนะนำไอ้ที่เพาะเมล็ดเป็นต้นกล้าก็ไปวางขายห้าบาทสิบบาท ขายได้หมด กบ ปลานะครับในที่เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงกบเขาใช้ไม่ไม่เยอะแต่กบคอนโด นะครับอะไรประมาณเนี้ยแต่พอสรุปแล้วต้น ไปเห็นต้นนั่นนะหมักมอนเขาเนี่ย เขามีอยู่แค่สามต้นนะครับ แต่พอเขาเก็บลูกมันเนี่ยไปกองละสองร้อยกว่าเอาไปขายอ่ะ เนี่ยพอเขารวมรายได้เดือนหนึ่งเขาประมาณสี่หมื่น เกือบห้าหมื่น สิ่งที่เขาขาย ที่ประมาณสองงานมีบ้านอยู่ด้วย เนี่ยครับทีนี้ของเรามันก็เลยมามาย้อนว่าเออพอทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยเราก็เลยมาเริ่มว่าเอ้านั้นเอาสักไร่หนึ่งก่อน มีไร่หนึ่งสามไร่ห้าไร่ ถ้าใหญ่หน่อยเป็นศูนย์ระดับตำบลก็ว่ากันที่สิบห้าไร่ซึ่งชัยภูมิเรามีอยู่ที่เดียว ที่ของน้องหนิงอ่ะที่ที่จตุรัส นะครับอันนั้นต้องการเป็นศูนย์ที่สามารถอบรมคนได้เยอะแยะแต่ว่า เห็นไหมครับสามไร่นี่ก็ใช้ประโยชน์ได้ เพราะว่าเราเริ่มจากคำว่าครัวเรือนต้นแบบ ไอเนี้ยมาถูกไอเนี้ยชัดเลยครัวเรือนต้นแบบ คือเป็นต้นแบบที่ให้เขามาศึกษาแล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์พวกเราก็ศึกษาปุ๊บ เหมือนวันนี้นะครับหลายท่านอาจจะทำอีกแบบนึงเนี่ยอย่างของท่านผู้ใหญ่นี่ก็ทำไว้อีกแบบนึงแต่พอเรามาเดินตรงนี้ปุ๊บ เออวะ มันได้ไอเดียเขาหรือว่าในในคิดว่าไอ้ตรงสระเราตรงนั้นมันก็น่าจะเอาตรงนี้ใส่ได้นี่หว่านู่นนี่นะ คือเราไปประยุกต์ได้ต่อเลยครับมันถึงเป็นที่มาของคำว่า ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา แต่ตอนนั้นเขียนคำว่าโมเดลเนาะ แบบมันต้องมีภาษาฝรั่งให้มันหล่อๆนะ แต่ตอนนี้พอโมเดลปุ๊บนี่ ไอ้คนที่ สนับสนุนอยู่โทษเนาะว่าได้หนาได้ตาน้ำเขา ก็เลยต้องขอว่าเป็นโคกหนองนาพัฒนาชุมชนซะ อ่า ใครทำอ่ะโคกหนองนาพัฒนาชุมชน อย่างน้อยนะครับห้าร้อยสิบสี่แปลง จังหวัดชัยภูมิมีพื้นที่มหาศาลเลยเป็นล้านไร่เนี่ยแต่ว่า ห้าร้อยสิบสี่แปลงเนี่ย ผมนึกหลับตาเนาะ เนี่ยวันนี้มาสามสวนเนี่ยคนบ้านสามสวนสมมุติว่ามีที่ ประมาณเนี่ยสี่ห้าไร่เนี่ย นะครับ แล้วมีแบบนี้ทุกครัวเรือนท่านคิดดิ ท่านหลับตานึกภาพว่าน้ำที่ไหลจากภูจากผาลงมานะครับ มันจะไปท่วมบ้านได้ไหม มันท่วมได้ยากมากเพราะว่าบ่อน้ำพวกนี้มันจะดักไว้ก่อน ที่เราบอกว่ายิ่งขุดเยอะมันก็เหมือนหลุมขนมครกอะนะครับ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราอยากเห็นตรงนั้นน่ะนะครับมันมัน มันไม่มีใครเริ่ม มันก็ต้องมาเริ่มจากพวกเรา เพราะนั้นเราถึงเป็นครัวเรือนต้นแบบเหนื่อยหน่อยครับ เพราะว่าชีวิตมันเป็นเกษตรกรมันเหนื่อยอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าวันนี้ถ้าถ้าถามไร่ตรงนี้เป็นโทษนะเป็นป่าอ้อย เชิงเดี่ยวเลย หรือว่าอย่างที่ท่านเคยบอกว่าแต่ก่อนเป็นป่ายุไอ้ป่ายางอย่างเงี้ย มันก็เชิงเดี่ยว แต่พอมาเป็นอย่างนี้นะครับ
นั่นของหนูบ่
เรื่องของ อาหารเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าโคกหนองนาเนี่ยหลักการเบื้องต้นคือพอกิน คือ เดินไปเนี่ยไม่ต้องไปซื้อนะครับมันเป็นการลดรายจ่ายอยู่แล้วผักคะน้าผักอะไรต่างๆเนี่ยมันละกงละกอเนี่ยถ้าเราไปตลาดมันก็ลูกละห้าบาทสิบบาทเราไม่ซื้อนี่ก็คือการลดรายจ่าย ในตัวของมันเอง แต่เราก็มีอาหารเห็นไหมครับที่ท่านไปทำที่ท่านลองไปช่วย ใช้มีดไอ้กระบี่ไร้เทียมทานน่ะหนักอยู่เด้ <laughs> แขนลอยหมดเลย <laughs> ก็เป็นอาหารที่เราจะต้องไปให้พืชใช่ไหมครับแต่มันมาจากไม่มีสารพิษไง ไอเราก็กลัวกลัวสารพิษเนาะ ท่านลองบอกว่าทุกวันนี้เห็นไหมครับผมนี่ ไอ้ปลาหมึกนี่ตั้งแต่ท่านลอง <laughs> ผมไม่กินปลาหมึกอยู่ในชัยภูมิเลยนะ คือพอเห็นปลาหมึกแต่ก่อนเราชอบกินผัดกะเพราปลาหมึกเนาะ เพราะว่าพอไปหย่อนดูเนี่ยครับมันมีสารฟอร์มาลินน่ะ คือไปสุ่มตรวจนะนะ แต่ทีนี้ไอ้ที่ไปสุ่มเนี่ยยังเจอขนาดนี้ที่ไม่สุ่มเนี่ยมันจะขนาดไหนเพราะว่าโทษปลาหมึกมันอยู่ไสเนี่ย พูดแล้วบ้านเขาห่างจากทะเลสามโลมั้งเนาะ
สามร้อย
คือแล้วทะเลนะครับกว่าปลาหมึกมันจะกลับมาจากกลางทะเลนะ ชาวประมงเนี่ยต้องออกไปกลางทะเลนะครับไปจับตอนกลางคืนนะ แล้วเช้าที่ออกมาถามว่าจับได้เนี่ย เขาต้องการให้มันสดดูใหม่เนาะ เขาก็ต้องอัดน้ำแข็งนะครับแต่ก่อนก็อัดน้ำแข็งอย่างเดียวแต่พักหลังเขาก็วิวัฒนาการเขาก็ยัดสารอะไรเข้าไปด้วย ไอ้ที่สวยที่สุดก็คือฟอร์มาลีนนี่แหละ ขนาดฉีดคนยังแข็งแกแดอยู่ซื่อๆเนาะ นะครับ แล้วเราก็กินมันก็สะสมก็กลายเป็นสารพิษ เนี่ยครับ เพราะนั้น ของเรานี่สดๆเลยเนี่ยเมื่อกี้ยกสะดุ้งเนี่ย ท่านร้องกับหมานอยู่ได้ปลาตัวไปยังไงแต่อย่างน้อยก็ได้ไง นะครับ เนี่ยปลาก็เลี้ยงเองครับอาหารปลาก็เห็นจังๆเนี่ยนะครับเอาเฟียงเอาเฟิงเนี่ยครับเอาขี้วัวขี้ควายที่มันเป็นไม่ไม่มีสารพิษเนี่ยให้เขากินเนี่ย เราก็เอาปลามากินมันนึงมันแซ่บอยู่แล้วสอง มันก็นั่น เนี่ยครับคือคือสิ่งที่อยากจะเรียนพวกเราว่า ถ้าครัวเรือนพวกเราเนี่ยห้าร้อยสิบสี่แปลง ยอมรับครับว่าเมื่อกี้อ่านให้ท่านลองฟังว่ามีเกรด A อยู่แค่ร้อยกว่าแปลง อันนี้เป็นเกรด A มี B อยู่ มี C พร้อม บ่แม่น Z กับบุรูพวก แต่ไม่มี Z นะไปดูอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็นนะครับคนที่เป็นเป็น B จะทำยังไงให้ตัวเองขึ้นเป็น A ได้ใครที่เป็น C จะในมา B นะครับมันมีตัวชี้วัดอยู่ ซึ่งตรงนี้น้องๆพัฒนาชุมชนเราก็จะไปติดตามถามข่าวมีแบบไปดูว่าเอออันนี้มีแล้วนี่มีแล้ว อย่างนี้เป็น A
เป็น A double A
นะครับเผลอๆจะเป็น double A อีกนะครับ
double A
เพราะไม่กระดาษด้วย double A
จกแปลง ยังไม่จบแปลง
เนี่ยเราเข้ามาแล้วก็มีความความเรื่องอาหารร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ทีนี้เรื่องความสุขอะ แค่เรานั่งอยู่ใต้ชายคานี่ ดีกว่าไปนอนอยู่ เนาะ เพราะนั้นบางบางแปลงเนี่ยอาจจะไม่มีศาลา เพราะอาจจะจำกัดโดยพื้นที่ นะครับแต่บางคนก็มีนะครับ ก็ก็แล้วแต่เพราะว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จว่าใครจะทำใหญ่ทำกว้างแต่ว่าตรงนี้รู้สึกจะเป็นที่ดูงาน มีหลายๆคนเข้ามาดูเขาก็เลยขยาย แต่ตอนนั้นผู้ใหญ่เขาก็เอาไว้รองรับสมัยโควิดด้วย ได้บุญอีกต่างหาก นะครับ เนี่ยอยากหลับตานึกเนาะถ้าสมมุติว่าที่ทุกแปลงที่เป็นเกษตรกรของจังหวัดชัยภูมิมีบ่อแบบเนี้ยทุกบ่อทุกบ่อทุกบ่อผมนึกถึงคำที่ท่านผู้ว่านรงค์บุญทิวท่านเคยพูดไว้เนี่ยสมัยท่านเป็นผู้ว่าชัยภูมิ ให้มีเมียเป็นของตนเองเนี่ย ผม ผมนี่เกือบตายนะ ถ้าผมไม่รู้คำนี้ก่อนเนาะ วันนั้นผมไปใต้ถุนบ้านท่านณรงค์อ่ะ ท่านณรงค์ก็มาซื้อที่อยู่แถวบ้านเที่ยวน้อย เพราะท่านไปเข้าอบรมหลักสูตรโคกหนองนาตอนท่านเป็นรองผู้ว่า ท่านก็ไปที่สาขาใหญ่เลยครับของอาจารย์ยักษ์ที่มาบเอื้องอ่ะ ผมก็ได้ไปเข้าสาขานั้นแหละรู้ไหมครับที่อบรมเนี่ยคือคอกหมูเก่าเขา คอกหมูอาจารย์ยักษ์เนี่ย แล้วนั่งไม่มีบ่มีบ่มีเก้าอี้มานั่งนะครับ จะเป็นผู้ว่ารองผู้ว่าคุณต้องนั่งพื้นด้วยกันหมด แล้วก็เวลานอนก็ไปขังรวมไม่มีที่นอนอันเดียว แล้วก็ตื่นได้ได้นอนก็ประมาณสักเกือบตีหนึ่งนะครับตีสามตีสี่ต้องตื่นแล้ว นะครับต้องทำกิจกรรมเรียนหนังสือท่านณรงค์ก็ไปได้ความรู้ท่านก็มาซื้อ แล้วท่านก็แบบ เหมือนกันนะครับท่านซื้อที่ที่บ้านเที่ยวเนี่ย บ้านเที่ยวน้อยเนี่ย ผมก็ได้ไปฟังท่านบรรยาย อย่างเงี้ยท่านก็ใต้ถุนบ้านท่านเนี่ยท่านก็มีที่ที่แบบนี้แต่เป็นใต้ถุนบรรยาย ก็เลย ได้ยินคำว่ามีเมียเป็นของตนเอง แต่ยังไม่บอกอธิบายนะ นะครับ ปรากฏว่าวันนั้นไปที่มาเบื้อง ตอนนั้นผมเป็นผู้อำนวยการกลุ่มยังไม่ได้เป็นพนักงานจังหวัดพนักงานจังหวัดไม่สบาย
จำได้อยู่
อ่า แกก็ถือจังหวะออกตัวแล้วแกไปรู้แล้วว่าโหดนั่นหรือโหดนั่นกูบ่ไปหรอกว่าท่าน
ลงในแล้ว
อ่ามอบหัวหน้าโดมไปว่าท่าน ผมก็ไปแทนพนักงานจังหวัดเพราะรุ่นนั้นเขาเอาพนักงานจังหวัดเข้าก่อน เจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยไปเรียนก่อน เนี่ยพนักงานจังหวัดผมก็เลยมีโอกาสได้ไป ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ อดีตท่านเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ปัจจุบันเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยก็นั่งอยู่ ท่านอาจารย์โก้อาจารย์นาอาจารย์ยักษ์ นั่งอยู่อาจารย์ยักษ์จับไม่ได้อ้าวใครมาจากชัยภูมิ ยกมือไทยแร่เหรอ เนาะ ลูกเจ้าพ่อพญาแลได้เมืองผู้กล้าพญาแล อ้าวรู้ไหมที่ท่านผู้ว่าณรงค์วุ่นที่บอกว่า มีเมียเป็นของตนเองคืออะไรโอ้โห อีพอเอ้ยถ้าพอไปฟังเขาเมื่อนั้นตายโคโล ไม่ได้เป็นพนักงานจังหวัดหรอกครับเพราะปลัดกระทรวงก็นั่งอยู่ด้วย นะครับ แล้วทุกคนที่เข้าอบรมเนี่ยครับไม่มีใครรู้สักคน ยกเว้นอาจารย์ยักษ์กับทีมแต่อาจารย์ยักษ์เป็นคนถามผม เพราะคนที่ไปเนี่ยคือพนักงานจังหวัดหลายๆจังหวัดเขาก็ไม่รู้ว่าเมียเป็นของตนเองคืออะไรวะก็ที่มองว่าจังเจ้าเป็นเมียข่อยแต่งงานกันผูกแขนพูดละ ที่ขึ้นไปท่านที่เนาะ ก็เราเลยจำได้ว่าท่านบอกว่า ถ้าครัวเรือนเราเนี่ยมีบ่อน้ำในบ้านของตนเองทุกบ่อเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเรามีเมียเป็นของตนเอง เวลาจะลดผักจะใช้อุปโภคบริโภคได้ใช้ น้ำของตนเอง ลองไปใช้บริการเมียผู้อื่นที่ล่ะ บ่ติดคุกก็ถือปืนน่ะ ฮะ
บ่เจ็บโตก็ติดคุก
บ่เจ็บตัวก็ติดคุกนะครับ พอตอบอย่างนั้นนะครับอาจารย์ยักษ์เออใช้ได้ยกมือบ่ ปลัดกระทรวงก็ยิ้มแป้นเลย ผมก็เลยมีชื่อ เข้ามาใน การจะแต่งตั้งเป็นพระการจังหวัด <laughs> คิดว่านะ
ได้ย้อน ได้ย้อน
อ่าได้ยอดนั่นแหละ เพราะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกนึกถึงอะมีเมียเป็นของตนเองอยู่ตลอดเวลาในหัวสมองอะ ก็มีแหลบบ่อน้ำอย่างเงี้ยครับก็เลยมานึกถึงว่าถ้าคนชัยภูมิเนาะตอนนี้สี่แสนกว่าครัวเรือน อย่างน้อยๆเป็นเกษตรกรเนี่ยไม่น้อยกว่าสามแสนหรอกปะ ถ้าเรามีอย่างเงี้ยครับ ทุกครัวเรือนนะ โอเคส่วนอื่นท่านอาจจะทำท่านอาจจะไม่ทำใหญ่สมมติถ้ามีที่ร้อยไร่ สามสิบไร่ท่านอาจจะแบ่งมาทำหนึ่งไร่สองไร่สามไร่อย่างเงี้ย เอาไว้เป็นเหมือน ภาษาฝรั่งเนี่ยเนาะโอเอซิสอะ แหล่งสมบูรณ์กลางทะเลทรายอะนะครับเอาไว้เป็นจุดหนึ่งในครัวเรือนตัวเอง มันได้ทั้งความสุข นะครับ ความสุขนี่ไม่ใช่มาจากคนมีเงินนะไม่ใช่ว่ารวยอย่างเดียวแล้วมีความสุขนะครับเราเห็นคนรวยแล้วทุกข์ก็เยอะ ไอ้นี่สุขไว้พ่อเนาะ ตื่นเช้ามายางเลาะเบิ้งน้ำเบิ้งทาเบิ้งป่าบ่อน นะครับเดินเข้ามาใต้นี่ก็เย็นเจี๊ยบ นะครับ ถ้าใครชงกาแฟ สมุนไพรเรื่อยก็มานั่งดูนู่นนี่นั่นเดินเลาะนู่นพอเผลอไปพ่อเห็ดอีกไม่นานนะครับไอ้โคกทางนู้นน่ะ คือโคกเนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าบักสูงเนี่ย นะครับมันอยู่ที่การประยุกต์ของแต่ละคนเพียงแต่ว่าคำว่าโคกเนี่ยมันเนื้อพื้นที่ที่มันสามารถมีไม้ใหญ่ ที่ปลูกไว้ให้ไม้ใหญ่นี่รากมันยาวมันก็ไปยึดนั่นมันไปยึดดินยึดดอนไว้ให้บ่ให้มัน ไหลนะครับแล้วก็เผลอๆต่อไปมีเห็ดบ่เนี่ย คาดว่าจะมีเห็ดไหม
มีค่ะ
บ่เหลือแล้วครับเพราะเขาเอาเฟียงไปโฮมไว้หลายแล้ว อ่าเห็ดฟางเกิด พัฒนากรมาขโมยไปอีก นะ
มาเก็บไปแจวอยู่
ซุ้มเนี่ยสายจอบอน ท่านพนักงานอำเภอบอกว่าปกรณ์หนูก็มาเอานี่ต้องหัวหน้าท่าน
บอกพริกบอกพริกความ
เห็นไหมครับ เจ้าของแปลงก็ไม่ได้หวงครับเพราะว่าในบันไดเก้าขั้นเรามีคำว่าบุญ ทาน เห็นไหมครับ พอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็น อันเนี้ย มาแล้วเนี่ยสามพอเนี่ยเห็นแล้วพอกินแน่นอนพออยู่สบายสบายพอใช้ นะครับพอร่มเย็นเนี่ยเย็นเชียว แล้วต่อไปก็บุญ เห็นว่าเพื่อนก็ตัดบอกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพอหน้ากฐินนี่บ่เหลือดอกกล้วยผู้ใหญ่บ้านน่ะ ก็ต้องเอาไปใส่เครื่องกฐิน นะครับเป็นเครือ ได้บุญละ ทานเห็นไหมครับพนักงานอำเภอพนักงานเขามาขอทานเขาน่ะ
เอาไปส่งพร้อมกัน
โอ้น่ะเห็นบ่เอาไปส่งถึงที่อีก
เพื่อนน่ะ
โอ้โหดแต่ว่า
มีหอดก้อยไข่มดแดงบ่ค่ะ
อ่ามีก้อยไข่มดแดงไปแถมเข้าไปอีก
มีเฮ็ดพร้อม
มันต้องมีไข่มดแดงไหมบ่
แม่นค่ะ
อ่ามันมีไข่มดแดงเข้าไปอีก
หน้ามดแดงหลายเออ
บุญทาน ทานแล้วนะครับ แล้วก็เก็บ นะครับขายนี่แทบจะ ขั้นที่แปดเนี่ย ในเก้าขั้นเนี่ยนะครับ คือเก็บก่อนเก็บหมายความว่าเรา เหมือนออมอะเนาะ ถ้าเปรียบเสมือนว่ากล้วยเนี่ย สามารถคำว่าเก็บไม่ใช่ว่าเอาไปขายเป็นเงินแล้วมาเก็บนะ กล้วยมันแปรรูปได้ไหม อ่าถ้าแปรรูปเป็นกล้วยแห้งกล้วยฉาบกล้วยตากแดดกล้วยยังเอาไปขาย คำว่าออมเอาหน่อไม้สมมติมีหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม คือคือการที่เราเอามาแปรรูปเนี่ยครับไอ้นี่ครับเป็นการออม เป็นถนอมอาหารเนี่ยให้ให้คิดภาพคำว่าออมด้วย นะครับแต่ว่าโอเคพอพอไปขาย พอมันเหลือมากเนาะมันแจกแล้วก็แล้วยังแล้วก็แล้วมันยังเหลือมันจำเป็นต้องขาย ก็ขายก็ได้เป็นเงินมาก็ได้ใช้ครอบครัวส่วนหนึ่งแล้วก็ยังเอาเงินนั้นมาออมอีก ก็โอเค แล้วสุดท้ายสิ่งที่พวกเรากำลังอยากจะจะทำกันเนี่ย คือข่ายเครือข่ายเลยครับ ผมก็แอบดีใจนะเพราะว่าเครือข่ายจังหวัดเราตั้งมาตอนแรกเราก็โอ้ย ที่ไปได้บ่นอไปได้บ่นอนะ แต่วันนี้เราเริ่มเห็นแล้วเครือข่ายจังหวัดนี้อย่างน้อยๆเอามือ ไตรมาสละครั้ง